โอไฮโอโกไซมาที่โอซาก้านะครับ วันนี้วันที่ 3 เราจะไปเกียวโตโดย เราอยากลองนั่งชินคันเซ็นนะครับ ถึงจะ10 นาทีแล้วก็ลองดูนะครับ เราจะไป ขึ้นชินคันเซ็นที่ชินโอซาก้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการเดินทางกันว่าวันนี้เราจะเจออะไรได้กินอะไรกันนะครับผม พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Let's go
เติมพลังก่อนค่ะยอดเลย
นี่เรามาซื้อ ที่ตู้นะครับ เป็นซื้อไปเกียวโตนะ คนละ 580 เยนนะครับ นะรุ่นถูกนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับ
ถ่ายรูปให้น้องไอหน่อยจะไป
บัตร express ต้องมาซื้อที่ตู้นี้นะครับ ส่วนบัตรธรรมดาซื้อที่ตู้นี้ มันจะได้ตั๋ว2ใบอย่างนี้นะครับ เป็นตั๋ว express วันนี้เราขึ้นชินคันเซ็นนะครับ จะไปเกียวโตนะ ก็1 2 3นะ ไม่ได้เลือกที่นั่งนะครับ แต่ว่านั่งไหนก็ได้ ไปเลย นี่เป็นห้องน้ำในชินคันเซ็นนะครับ ก็มีครบจบนะ เปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กก็ได้นะครับส้วมที่ล้างมือ ก็ใหญ่นะครับ ไม่อึดอัด ประสบการณ์นั่งชินคันเซ็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่หน้าจอด้านบนเขาจะแจ้งความเร็วของ ชินคันเซ็นหรือเปล่าว่าวิ่งที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรานั่งชินคันเซ็นไปที่เกียวโตนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ แต่คือเราไม่มีเส้นทางที่จะ ใช้ชินคันเซ็นนะครับ เราก็เลยอาศัยเส้นทางนี้แหละนะครับ ในการใช้ การนั่งชินคันเซ็นครั้งแรกนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็ต้องนั่งไปไกลครับมันถึงจะคุ้มใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทดสอบเดี๋ยวรอบหน้าค่อยลุยกันเต็มระบบ ออกแล้วนะครับ ออกตรงเวลาเป๊ะนะครับ 9:51 ออกทันที เอาเป็นของเราแล้ว นั่งสบาย เราถึง สถานีเกียวโตอย่างรวดเร็วนะครับ รถไฟเราลำนั้นก็ได้ออกไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปลงลิฟต์เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสนะครับ ไปที่วัด คิโยมิสึนะครับ นี่เป็นเกียวโต station นะครับ เรามารอขึ้น รอขึ้นรถบัส อันนี้คือแถวที่จะไปรถบัสเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือวัดคิโยมิสึ ต้องบอกเลยว่า <laughs> หัวเราะแห้งๆเลย
มาสู้ค่ะ
ไปครับเข็นกันต่อไป เรากำลังจะเดินไปที่วัดน้ำใสหรือวัดคิโยมิสึนะครับ ระหว่างทางก็จะมี ร้านเปลี่ยนชุดกิโมโนแล้วก็อาหารนะครับ อยู่ระหว่างทางนี่เรายังไม่เห็นทางขึ้นเลยนะ โอเคครับเราก็มาแวะซื้อถังหูลู่ อาริกาโตโกไซมัสโอ้ ลูกโตเลยนะเนี่ย ลูกใหญ่มากเอ้าชิมให้หน่อย
กินเลยนะ
ใหญ่มากเลย
กินเลยนะ
อ่ะกินเลย กรอบเกลียว กรอบเกลียวกรอบเกลียว
ใช่ค่ะ เออ กินแล้วนะ
เปรี้ยวหวานกำลังดี อร่อยใช้ได้ อันนี้คือโมจิไอศครีมนะครับเอาชิมเลย ชิมเลยโมจิไอศครีม
อันนี้เป็นชาเขียว
ไอศครีม มันเป็นไอติมไหมไม่ใช่ เป็นถั่วใช่ไหม อ๋อเป็นถั่วชาเขียว
นี่เป็นไอติม ส่วนอันนี้
อันนี้เป็น ลุย หนึบหนึบไหม
ไม่มีไส้
นี่เป็นถั่ว
ชาเขียว
ใช่อาจจะเป็นถั่วแดง
มันมีหลายรสนะทุกคน มีรส
นี่ นะครับ
มะนาว
มีหลายรสชาติ โมจิก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับอยู่ทางขึ้น วัดน้ำใสนะครับ โอ้มีหอยด้วยนะครับมีทูน่า เราแวะทานเที่ยงที่นี่นะครับมันเป็นร้านที่ก่อนขึ้นนะ ก็คือจะมี พวกเสียบไม้ปิ้งนะครับทูน่าหอยนางรมกุ้งสแกลลอปปลาหมึกแล้วก็จะมีเป็นชีส แฮมเบอร์กนะครับเนื้อแฮมเบอร์กแล้วก็เป็นไก่คาราเกะนะครับ กำลังทำอยู่เลย แต่ว่าต้องออเดอร์ที่นี่นะครับ ก็คือออเดอร์ที่นี่ แล้วก็ รับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ด้านล่างนะครับ มีแตงญี่ปุ่นด้วยพี่ ไม้ละ300 เยน ไก่คาราเกะมาก่อนนะครับ เค็ม เค็มนำ เค็มตาม เค็มหมดเลย โอ้ใหญ่โตน่ากินมากเลย แต่คงไม่พ้นจากความเค็มมากเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ดู
ดีนะ
เขาก็ว่าเค็มมันโรยเกลือ
ดีเนาะ
นี่อันนี้มันจืดแล้วมันเกลือพอดีเลย
ใช่ มันดีเนาะ มันไม่ได้เค็มมาจากมหาสมุทร
เค็มจากเกลือ
ใช่
เค็มพอดีเป๊ะ โหทางเดินขึ้นก็ ไม่ธรรมดานะครับ รีวิววัดน้ำใส <laughs> จะตุยเลยเย่
นี่วัดเลยนะวัดน้ำใส
ใช่ มีแผ่นทองแผ่นอะไรมีกำไล หน้าหมูหน้าหมูหน้าหมู โอเค คือเรามากับเด็กที่มีรถเข็นนะครับ เส้นทางเดินที่อยู่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีการบริการเส้นทางที่สำหรับคนที่ใช้วีลแชร์หรือรถเข็นนะครับ คือมันก็จะมีบันไดนี่แหละที่เป็นหลักนะครับ บันไดนะ แต่ว่าสำหรับรถเข็นเด็กหรือวีลแชร์เขาก็จะมีเส้นทาง อย่างเงี้ยให้นะครับ แล้วก็จะมีลูกศร นะคือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะคือถ้าไม่มีเส้นทางอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะต้องแบกรถหรือว่า ลำบากในการเดินทางเที่ยวนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปศาลเจ้า Fushimi Inari นะครับ ออกจากคิโยมิสึเราเดินลงมาเราก็เลย เรียกแท็กซี่ผ่านแอป Go แอป Go นะ GO นะครับ แอปเรียกแท็กซี่ในญี่ปุ่นนะครับมา ก็ประมาณ3ถึง3กิโลกว่านะครับ ประมาณ 3,000 เยนนะ ก็ใครที่แบบว่าเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วอยากใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ก็แนะนำนะครับ Go นะครับ GO นะ เดี๋ยวขึ้นรูปแอปไว้ให้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ลงทะเบียนนะครับต่างๆนานาแล้วก็ จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ไว้ไปจ่ายกันสิ้นเดือนนะครับ เราลงมาจากศาลเจ้านะครับ ขวามือนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็น ตลาดเล็กๆนะ ขายน้ำส้มขายมันฝรั่งทอดนะครับ มีเนื้อมีทาโกยากิ แล้วก็มีไรซ์เค้กนะครับ ทาโกยากินะ โอ้นี่ เดี๋ยวเราขอชิมขนมเหรียญ10หน่อยนะครับ ขนมเหรียญ10ที่ราคา500 เยน
それはそれで帰れって言われる。
ว้าวน่ากินมาก เป็นแพนเค้กนะครับแพนเค้กเหรียญ10 เยนนะครับ พี่เขาก็เอาแป้งลงไปในพิมพ์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชีสอยู่ตรงกลางนะพอพับเข้าไปปุ๊บ ก็จะแจ่มเลยเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับ ありがとうございますนี่ขนม10 เยน แพนเค้ก10 เยนนะครับ
จากวัดอะไร
จากวัดฟูชิมิ
อินาริ
อินาริโต เราจะ ลองชิมดูก่อนนะ
หนาวก็ไม่หนาวฟันก็ไม่มี
ไม่แต่ว่าอันนี้ร้อน แต่ความร้อนทำอะไรเราไม่ได้ หวานนิดๆหรือไม่เปรี้ยว แต่ว่าจะดูดยากหน่อยเพราะว่ามันปั่นทั้งเนื้อเลย เหมือนกันกับที่กินข้างบน นุ่มเหมือนกัน น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะ นี่เป็นมิยาสกินะครับไม้ละ 3,000 เยน เมื่อกี้กิน1,000 เยนไปเนาะตอนอยู่ข้างบนอันนี้คือ เจียวขมนะครับ กินถนอมนิดนึงเพราะมันจะหมดแล้วเรายังอยู่อีกตั้ง 2-3 วันนะครับ อันนี้ texture ค่อนข้างดี มี texture ให้เคี้ยวเยอะแล้วก็นุ่ม แต่เมื่อกี้จะนุ่มกว่าเดี๋ยวมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อ อันนี้ดูมีอะไรให้เคี้ยว แต่ถ้าคนชอบแบบนุ่มๆก็อันเมื่อกี้นะ
อันเมื่อกี้ดีอ่ะ อันนี้เหมือนมีกลิ่นนิดนึง กลิ่นคือรู้เลยว่าเป็นเนื้อ
ทั้ง3ชิ้นเลยนะ
เอาเลย
โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไหนครับเฟน เดินออกมาจากซุ้มนั้นมาถึงซุ้มนี้เจอแตงเอาอีกสักไม้ น่าจะดองเหมือนกันเอาชิมดู Cucumbers
อืม มันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะ
หมักซอส
อื
เรากิน
ม ใช่ใช่ใช่
เมื่อเช้าเนี่ยมันหมักแค่เกลือ
เกลือ
จะไม่เค็มเหมือนเมื่อเช้านะ
อืมใช่ไม่เค็มสู้ไม่ใช่ แต่ว่าแตงเขายาวนะ เขาขายเท่าไหร่อะคะ
300 เยนเท่ากันฮะอีกคำหนึ่ง ก่อนกลับนะครับ เจอร้านไอศครีมแล้ววันนี้ยังไม่กินไอศครีมเลยนะครับ ก็เลยต้องจัดหน่อย ลุย กินให้เรียบ เดี๋ยวเราต่อคิวก่อนนะครับ โอเค อ่ะก่อนกลับ เราก็มาชิมไอศครีมกันเชลินคุณเปิดได้ไหม
อืมโอ้โหตื่นมาก็กินเลยเหรอ
เอาอีกได้ไหม อีกคำหนึ่งไหม
เรื่องจ้าจ๋า ไปเที่ยวไหนมาวันนี้
นั่งแท็กซี่นะครับ
ไปเกียวโตเหรอ
ไปเกียวโตมาค่ะ
เกียวโตมาค่ะ วันนี้นอนน้อยมากน้อง น้องดีดมาก
ครับกลับมาถึงห้องแล้วนะครับเย็นนี้โอ้กว่าจะเดินทางถึงเป็นชั่วโมงนะครับเราก็เลยไปแวะนะครับซูเปอร์เพื่อซื้ออาหารเย็นนะเพราะว่าข้าวเย็นเรายังไม่ได้กินเลยนะครับ แล้วกว่าจะมาถึงเราก็หมดแรง มาดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง อย่างที่หนึ่งนะครับนี่อันนี้แปะน้ำแข็งมาให้ด้วยนะ คือโฮตาเตะ980 เยนนี้อันนี้ภูมิใจนำเสนอกำลังลดราคาพอดีเลยนะครับซูเปอร์แบบว่า จะปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซาชิมิเซต นะครับ อย่างนี้เลย นะประมาณ 2,000 ต้นๆนะ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย อันนี้เป็น ข้าว ปูนะครับเนื้อปูแกะแล้วก็มีอิคุระหรือว่าไข่แซลมอนนั่นเอง น้ำลายไหลหิวข้าวแล้ว กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายนั่นก็คือ โหมากองกันอยู่ข้างล่างจริงๆหน้าตามันสวยกว่านี้นะครับอันนี้คือซูชิเซตนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ อิตาดากิมัสึ อ๋อ <laughs> บิน เรามีขิงดอง โห น่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้โชยุ อันนี้ขิงดอง โอเค พร้อมรับประทาน มาครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ จานนี้จะเป็นซาชิมินะครับ อันนี้จะเป็น ซูชิ แต่ว่าเละไปแล้วนะ เพราะว่าถือมาไม่ดี แล้วก็จะมี โฮตาเตะนะครับผม ใหญ่โตมโหฬาร นุ่มจัดเลยอ่ะ อาซาฮีหน่อยนะครับ โอเคครับ ถือว่าอาหารดี อาหารอร่อย บวกกับความเหนื่อยของวันนี้มันสดชื่นเหลือเกินนะครับ ไปแล้วครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกัน ชน